วิธีปิดการแจ้งเตือน Facebook บน Gmail แตะที่ Gmail แตะที่ขีดสามขีด แตะที่โซเชียล เราก็จะเห็นการแจ้งเตือนของ Facebook บน Gmail กดออกกลับสู่หน้าจอหลัก แตะที่ Facebook แตะที่ขีดสามขีด แตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะที่การตั้งค่า แตะที่การแจ้งเตือน แตะที่อีเมล แตะที่ความถี่ของอีเมล ทั้งหมดรับการแจ้งเตือนทุกอย่าง รับการแจ้งเตือนที่เราสนใจ รับการแจ้งเตือนความปลอดภัยของ Facebook อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ